เอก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 อุ้ย เสียงอะไรกันนะ คุณผู้ชมผู้ฟังค่ะ คุณผู้ชมผู้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะน้องมินเองค่ะเด็กหญิงสุปัชชายินพจน์ อายุ สี่ขวบอยู่ชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งเป็นตัวแทนของโรงเรียนวิภารัตน์จังหวัดปทุมธานีค่ะ ในวันนี้ น้องมีจะมาเล่านิทาน เกี่ยวกับ เจ้าไก่และเพื่อนสัตว์ เรื่องราวเป็นยังไงนั้นไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ในนิทานเรื่องไก่แดงแสน นักบ้านไร่แห่งหนึ่งมีคุณไก่แดงมีคุณหมูอูดอีดมีคุณนายเหมียว เพื่อเป็ดกาบกาบทั้งสี่มีนิสัยแตกต่างกันมาก คุณหมูอูดอีดชอบกินและนอนดูซีรีส์กันทั้งวัน คุณแม่เหมียวชอบมาเหมือนกัน ไอ้กำลังเสริมสวยอยู่หน้ากระจกเซลเอฟของ ส่วนคุณเป็ดกาบกาบชอบเดินหมดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปทั่ว นับได้ว่าไม่มีอะไรให้คุณเป็ดพอใจได้เลยมีเพียงไก่แดงเท่านั้นที่จะขยันขันแข็งเธอทำงานทุกอย่างไหมบ้าไม่ก็ปัด เช็ด ถู ไม่ก็ซักผ้า และทำสวน วันหนึ่งนกพิราบจุกูนำเมล็ดข้าวสาลีพม่าไปไก่แดงถุงหนึ่งเพื่อเป็นการตอบแทนที่เจ้าไก่แดงเก็บดอกไม้สวยๆไปฝากเป็นประจำขอบคุณนะนกพิราบจุกู ไก่แดงกล่าวความคิดว่าเธอจะนำเมล็ดข้าวถุงนี้ไปทำอะไรเนาะ ถ้านำไปนำมาหาก็คงได้แค่หาตัวเล็กๆไม่พอแบ่งให้เพื่อนๆทั้งสามแน่นอนเลย หลังจากคนที่คนนึงจุกได้ เจ้าไก่ได้นำเมล็ดข้าวสาลีไปหว่านลงพื้น วาง ดอกไม้ไว้ตรงหวานนะทุกคน ไก่แดงเหมือนดูแลรดน้ำต้นข้าวสาลีทุกวัน หลังจากนั้นไม่นานต้นข้าวสาลีก็ออกรวงสีเหลืองอะไร ว้าวต้นข้าวสาลีของฉันโผล่ขึ้นมาแล้วแม่ไก่แดงแบบ แม่ไก่แดงจึงไปชวนเพื่อนๆอีกสามตัวให้มาช่วยกันเก็บเมล็ดข้าวสาลี คุณจับกับพูดว่ามีใครแจกใจช่วยฉันเก็บเมล็ดข้าวสาลีบ้างไหม คุณหมูอุดอิดบอกว่าโอ๊ยฉันเพิ่งกินข้าวไปอิ่มก็จะนอนดูซีรีส์เกาหลีสักตอนสองตอน เรื่องนี้ก็สนุกเชียว คุณแม่พูดว่าส่วนฉันก็ดูไรพิลิพายอยู่ถ้าไปช่วยเธอ แล้วถ้าไปช่วยเธออีกจากเล็บสีสุขฉันก็จะถลักด้วยถ้าไปช่วยเธอ คุณเป็ดกับกาพูดว่าวันนี้ฉันรู้สึกไม่ไหว <coughs> ขอโทษด้วยนะไก่แดง แม่ <coughs> ไก่แดงจึงต้องไปเก็บเมล็ดข้าวสาลีเพียงลำพัง น้ำตกสีฟ้ากุเลย ไม่ต้องตัดดอกไม้เพราะว่าสวย เริ่มเป็นแล้ว เริ่มและเริ่มและ เริ่มและ เริ่มและเริ่มและ เริ่มแล้ว เริ่มเป็นนาฬิกาละเริ่มละ พอแล้ว แม่ไก่แดงได้เมล็ดข้าวมากระบุงโต จากนั้นก็ไปชวนเพื่อนๆอีกสามตัวให้มาช่วยหม้อไปและนวดแป้งคุณ คุณเป็ด คุณ ไก่แดงพูดว่ามีใครแจกใจช่วยฉัน หม้อแป้งและนวดแป้งไหม คุณหมูอุดอิดบอกว่า โอ้โอ ตอนนี้ เอกซีกำลังจับผู้ร้ายได้แล้วถ้าไปช่วยเธอฉันก็ห้ามชักไปนั่นสิ คุณแม่เนี่ยพูดว่า ส่วนฉันก็เพิ่งแต่งหน้าเสร็จ เอาไปช่วยเธอไม่หวังแน่แน่เลย คุณเป็ดแจ๊บก็พูดว่า วันนี้ฉันรู้สึกปวดท้องขอโทษด้วยนะไก่ แม่ไก่แดงจึงต้องไป หม้อแป้งและนวดแป้งเพียงตัวเดียว จากนั้นที่หม้อเสร็จ เธอก็นำไปผสมกับน้ำ น้ำตาล ยีสต์ เนย และนม เธอนวดแป้งและปั้นเป็นรูปดอกไม้ ดวงดาว และหัวใจ จากนั้นก็นำไปอบ เนี่ย มือสามไปเล็กๆเราจะพอใจแล้วก็เอาไป เฮ้ย จับจับกินเลยฮ่าไปเลยอุดอีดอุดอีด หาไปจริงด้วยอุดอีดอุดอีด เหมียว เหมียวหาจริงๆด้วยเหมียว ทางฝั่งตัวทำจมูกฟุบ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  ร่างหัว จิกขนมปังนะจ๊ะไม่เจอได้ต่อ แต่ฉันก็ว่าเธอ กินไม่ได้วะเพราะเวลาที่ฉันช่วยเธอ เก็บได้ข้าวสาลี โมกแป้งและนวดแป้ง ไม่มีใครสักคนมา จากนั้นฉันได้ขนมปังวันนี้ให้หมดเกลี้ยงเลยแหละ นั้นแม่แก่แดงก็เริ่มกินขนมปังอย่างอร่อย อืม อืมอร่อยจังเลย ในขณะที่คุณหมูอุดอีด คุณแม่เหนียวและคุณเป็ดจ้าก้า ได้แต่นั่งมองตาห้อย เพื่อความอยากกิน จบไปแล้วนะคะกับนิทานเรื่องไก่แดงแสน นิทานเรื่องนี้ยังมีกติสอนใจเด็กๆด้วยนะคะ การที่เราร่วมกันเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้เนี่ยไม่ขาลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย